ครับตอนนี้ผมอยู่กับพี่ส่งนะครับ แล้วก็อยู่กับครูบาอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์นะครับ
พระครูสมุสถิต
พระครูสมุทรสถิต พระครูสถิตสมุทรคุณ นะครับ หลวงพ่อหนูพระเกจิอาจารย์นะครับ ซึ่งแถวนี้ทราบดีว่าท่านเก่งมากๆ แล้วก็สุดยอดเรื่องตะกรุดครับ เดี๋ยวมาพบกับพี่ส่งนะครับ อธิบายและให้ชมตะกรุดของแท้ของจริงประสบการณ์จริงๆนะครับ เดี๋ยวเชิญพบกับพี่ส่งครับผม
ตะกรุดของหลวงพ่อหนูนี่ก็ทางด้านอยู่ยงคงกระพัน ทำเขียนแผ่นจานเอง เสร็จ15ค่ำเนี่ย วันที่15ค่ำเดือน ท่านก็จะ กระโดดลงไปปากคลองน้ำวน ไปม้วนตะกรุดความสำเร็จ เกิดการปาฏิหาริย์ แคล้วคลาดรอดพ้นจากภัยอันตรายทุกอย่าง คือท่านได้ว่า หลวงพ่อหนูเนี่ยเป็นองค์ที่ว่าศักดิ์สิทธิ์ ตกต้นหมากต้นตาลลงมาเนี่ยหัก5 เปาะ 6 เปาะเนี่ยไม่ต้องไปหาหมอท่านก็บอกว่าขึ้นมาบนกุฏิท่าน ท่านเป่าด้วยคาถาเวทมนต์ แล้วก็ให้ลงมาจากบนกุฏิ ก็ได้หายแล้วครับ
พี่ส่งเคยได้ยินหลวงพ่อเล่าให้ฟังว่ามีตำรวจก็ลองไปลองยิงด้วย
ครับ ก็ยิงไม่ออกคือตะกรุดดอกเนี่ยที่ผมกำลังโชว์อยู่เนี่ยนี่เป็นตะกรุดของหลวงพ่อท่านเขียนแผ่นจานเอาไว้
เขา
และแผ่นจานมันเหลือเสร็จปุ๊บหลวงพ่อองค์ปัจจุบันองค์ที่9ก็ได้มาปลุกเสกทับเข้าไปอีกที
ท่านเขียนค้างไว้
เขียนค้างไว้
โอ้ แสดงว่า
เนี่ยคือดอกนี้
ตั้งแต่สองครูบาอาจารย์เลย
ครับปี39
หลวงพ่อปัจจุบันนี้เป็นหลานท่าน
ใช่เป็นหลานเป็นคนจังหวัดปราจีนบุรี
อ๋อ ครับ
คนแถวนี้นิยมนับถือองค์หลวงพ่อ
ครับ
พ่อเขาศักดิ์สิทธิ์
เมื่อก่อนจะได้นี่ต้องมาบวชถึงจะได้
ครับ ท่องไม่ได้ก็ไม่รับ
อ๋อมาบวชเป็นลูกศิษย์เป็นพระทีนี้
อ่า
แล้วสึกไปถึงพระถึงจะให้
ใช่
มีเงื่อนไขอะไรไหมพี่ต้องมีสัจจะอะไรไหม
ก็ไม่มีละครับ
ต้องห้ามข้อห้ามห้ามกินเหล้าห้ามอะไรไหมพี่
ไม่ห้ามละครับ
อ๋
คือเรามาปฏิบัติเอง
อ
แต่ส่วนมากทุกคนที่ไปเนี่ยก็จากหลวงพ่อหนูเนี่ยก็ได้ดีทุกคน
ครับโอ้ เหลือกี่ดอกครับตอนนี้
ตอนนี้เหลือกี่ดอกก็เหลืออยู่ประมาณ200-300 ดอก
200-300 ดอก
ครับ
ราคาก็ประมาณบูชา500 บาทเท่านั้นเอง
500 บาท
นะครับเท่ากันหมดว่างั้น
ครับผม
มาคุยถึงความศักดิ์สิทธิ์ของครูบาอาจารย์นะครับหลวงพ่อหนูนะครับเรื่องตะกรุดแล้วก็รายการเราก็ได้นำเสนอเป็นตอนๆไปพี่ส่งก็ ใจดีมากเลยนะครับมอบตะกรุดนี้เพื่อไปสื่อสารไปนำเสนอ ไป ให้ผู้ชมได้รู้จักว่าตะกรุดหลวงพ่อหนูเนี่ยเป็นมายังไงนะครับนี้ก็ขอบคุณพี่ส่งนะครับต้องมีวิธีในการวางไว้ที่หลวงปู่ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
รับมานี้เลยนะครับเดี๋ยวรับหลวงปู่เลยนะครับ รับเลยนะพี่นะ
ครับครับ
มีคาถาอะไรไหมครับพี่
ก็ตั้งนะโมสามจบ
อ๋อตั้งนะโมสามจบนะครับ
ครับ
คิดถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะประมาณนี้เนาะแล้วก็คิดถึงหลวงปู่ท่าน
ครับ ครูบาอาจารย์
นะครับครูบาอาจารย์ก็จะแคล้วคลาดปลอดภัย
มีครูบา ครับ
นะครับตะกรุดนี้ที่พี่ส่งบอกว่าหลวงปู่ท่านจารไว้
ใช่
ยังเหลืออยู่
ครับ
แล้วหลวงพ่อองค์ปัจจุบันนี้ก็มาทำต่อ
มาทำต่อปลุกเสกเข้าไปอีก
นะครับ ตั้งแต่ปี 39 โอ้นะครับตั้งแต่ปี
ครับปี 39ครับ
39 นะครับ
มันใกล้จะหมดแล้วครับ
ไกลหมดแล้วช้าอาจหมดนะครับบูชาแค่
ครับครับ 500 บาทครับ
500 บาทแค่นั้นเองวันนี้ขอบคุณพี่ส่งจริงครับครับ
ครับ ครับ ครับ